พระนางมัลลิกาเนี่ยในอดีตเนี่ย เป็นคนที่ รักษาศีลอยู่เสมอ เป็นคนที่ มีเมตตาอยู่เสมอเป็นคนที่ให้ทานอยู่เสมอ เกิดไปชาติไหนชาติไหนเนี่ยพระนางก็เป็นคนรูปร่างหน้าตาดีเพียบพร้อมไปทุกสิ่งทุกอย่างนะ ข้อสอบธรรมะออกประมาณก็ปลายเดือนนี้นะปลายเดือนนี้แหละนะข้อสอบนะ <coughs> นะพระนางก็เวียนว่ายตายเกิดมาด้วยอำนาจแห่งบุญกรรมที่พระนางทำมานั่นแหละนะ <coughs> ก็มาเกิดในสมัยพุทธเจ้าของเรานี่แหละนะ นี่เป็นเรื่องในสมัยพุทธเจ้าของเรานะในสมัย 2,500 ปีที่ผ่านมานี่แหละนะ พระนางนี่ก็เกิดเป็นลูกของนายมาลาการ เรียกว่าคนเก็บดอกไม้คนสวนมาลาการคนร้อยมาลัยนะ แต่เนื่องด้วยบุญของนางเนี่ย เป็นคนที่มีบุญมากทำบุญมาดี นะเป็นคนหน้าตาสะสวยเพียบพร้อมนะด้วยรูปสมบัติ นะ ก็ไปถูก ต้อง ปองใจของพระเจ้าปเสนทิโกศลนะ พระเจ้าปเสนทิโกศลนี่ก็เลยยกให้เป็นมเหสีแห่งแว่นแคว้นโกศล นะ <coughs> เป็นพระมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศล พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยก็ได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้า นะ ได้ยินได้ฟังพระพุทธเจ้าก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาสาธุสาธุนะ เกิดความเลื่อมใสศรัทธาก็อยากจะ ทำการถวายทานแด่พระพุทธเจ้าแล้วก็มีพระสงฆ์หมู่ใหญ่ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข นะ ก็เลยตั้งใจที่จะ การสอบธรรมะข้อสอบเดียวกันทุกจังหวัดไหมคะข้อสอบเดียวกันนะข้อสอบเดียวกันน้อมรับคำสั่งสอนครับสาธุนะ <coughs> อันนี้ก็พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย ก็เลยอยากจะทำทานถวายพระพุทธเจ้า ก็นิมนต์พระพุทธเจ้าจะตัดเตรียมทานทั้งหลายเนี่ย เมื่อตัดเตรียมทานเสร็จแล้วเนี่ย พระองค์ก็ด้วยความที่อยากจะอวดอ้างกับชาวเมืองว่า ทานของตนถวายแก่พระพุทธเจ้าเนี่ยยิ่งใหญ่ ก็เลยให้ ราชบุรุษทั้งหลายเนี่ยพระอาจารย์ครับพรุ่งนี้วันโกนนะวันโกนนะพรุ่งนี้วันโกนนะ พรุ่งนี้วันโกน14ค่ำนะ <coughs> ก็ให้ชาวเมืองทั้งหลายเนี่ย <coughs> มา ชื่นชมอยากจะให้มาดูทานของพระองค์ว่าพระองค์ตรัสเตรียมไว้อย่างดีเลย ให้ชาวเมืองทั้งหลายมาเห็นแล้วจะได้ชื่นชมพระองค์ว่าโอ้ท่านเนี่ย เป็นผู้จัดแจงทานที่ได้อย่างยอดเยี่ยม นะทีนี้ชาวเมืองมาก็ มาดูพระเจ้าปเสนทิโกศล พอชาวเมืองมาดูเสร็จแล้วเนี่ยเห็นพระเจ้าปเสนทิโกศลทำบุญตั้งใจที่จะทำทาน ชาวเมืองก็คิดกันแล้วว่าอยากจะแข่งบุญกับพระราชาแล้วทีนี้ ชาวเมืองนี่อยากจะแข่งบุญกับพระราชา ก็เลยพากันนะพระราชาทำ <coughs> ตระเตรียมทานเท่าไหร่เนี่ยชาวเมืองก็ร่วมกันทำให้ยิ่งกว่าอีก นะเอาไปเอามาผัดกันเอาไปเอามานี่พระราชาพ่ายแพ้ พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยเตรียมทานเนี่ย สู้ชาวเมืองไม่ได้ ก็เลย คิดน้อยอกน้อยใจไม่รู้จะทำอะไรแล้ว ทีนี้พระนางมัลลิกาซึ่งเป็นมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศลด้วยนางที่เป็นคนมี ความฉลาดหลักแหลมนะเพราะในอดีตเนี่ยนางเคย รักษาศีลนะแล้วก็ให้ทานเจริญภาวนามาตลอดนะเป็นผู้ที่มีรูปร่างหน้าตาดีเป็นผู้ที่มีปัญญาเฉียบแหลมเฉลียวฉลาด นะ พระองค์พระนางนี่ก็เลยรับที่จะจัดการแทนพระเจ้าปเสนทิโกศล ทีนี้นางก็เลยจัดเตรียมซะยิ่งใหญ่เรื่องทานนะฮะไม่ว่าจะเป็นการสร้างปรำพิธีเพื่อต้อนรับพระพุทธองค์และ ภิกษุทั้งหลาย การตระเตรียมของถวายอันวิจิตรประดับด้วยนะมณฑปนี่ก็ประดับด้วยสร้อยแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาอะไรต่างๆโอ้ไม่มีใครที่จะเทียบทันได้อาหารก็มีอันประณีตผ้าก็ประณีตราคาแพง ชาวเมืองสู้ไม่ได้ นะชาวเมืองสู้ไม่ได้ อันนี้ก็จึงเป็นเหตุว่า พระนางมัลลิกาเนี่ย เป็นผู้ถวายทานที่ไม่มีใครเปรียบ นะ ตั้งแต่พระพุทธเจ้านะองค์หนึ่งเนี่ย เสด็จอุบัติขึ้นเนี่ยไม่มีใครที่จะทำ ทานเสมอเหมือนกับพระนางมัลลิกาผู้นี้ได้เลยเป็นผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถที่จะ ทำทานเช่นนี้ได้นะเรียกว่าอาสาทิสทาน นะ <coughs> ทีนี้ ว่ากันว่าทานแบบนี้นะอาสาทิสทานเนี่ย แต่ละยุคพระที่พระพุทธเจ้า <coughs> เสด็จอุบัติขึ้นเนี่ย มีแค่บุคคลคนเดียวเท่านั้นที่สามารถที่จะ ถวายทานแบบนี้ได้ หลังจากทำอาสาทิสทานเสร็จแล้วเนี่ยไม่มีใครที่จะ ถวายทานแบบนี้ได้อีกนะพระนางมัลลิกาจึงได้ชื่อว่า ผู้ให้ทานที่ไม่มีใครเสมอเหมือนนะอาสาทิสทานนะ ทีนี้พระนางก็ถวายทานแด่พระพุทธเจ้า มีอานิสงส์มากนะ ทานที่ถวายแก่พระพุทธเจ้า เป็นประมุขแก่หมู่สงฆ์หมู่ใหญ่ อันนี้เป็นทานที่มีอานิสงส์มาก ทีนี้นางก็ทำคุณงามความดีมาตลอดชีวิตนั่นแหละ รวมทั้งอาสาทิสทานนี้ด้วย ทีนี้มีอยู่วันหนึ่ง นะ พระนางก็ นะไป เข้าเวทกุดีนะเวทกุดีในสมัยก่อนนี่ก็เรียกว่าห้องน้ำนั่นแหละ เป็นที่มุงบังเป็นที่ชำระล้าง สิ่งปฏิกูลเป็นที่ถ่ายอุจจาระปัสสาวะเรียกว่า เวชกุดี นะภาษาบาลีเรียกว่าเวชกุดีนะ ที่ถ่ายที่ชำระ ทีนี้พระนางก็มีสุนัขคู่ใจอยู่ตัวหนึ่งนะไอ้สุนัขตัวนี้เนี่ย สมัยก่อนเนี่ยชาติ ในชาติปางก่อนนี่เคยเป็นสามีของพระนาง ทีนี้เวลาพระนางเข้าไปในห้องน้ำเนี่ย นางได้มีความสัมพันธ์กับสุนัข พระนางมัลลิกานี่นะ ได้มีความสัมพันธ์กับสุนัขเนี่ยพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยประทับอยู่บนปราสาท มองลงมาเนี่ยเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มตะคุ่มนะ ก็เห็นนะว่าพระนางเนี่ยมีความสัมพันธ์กับสุนัข นะมองลงมาจากปราสาทเห็น ทีนี้พอออกมาแล้วเนี่ย พระเจ้าปเสนทิโกศลก็เรียกพระนางเข้าไปหา นะพอเรียกเข้าไปหาเสร็จแล้วเนี่ยพระนางก็ไม่รับนะ ไม่รับว่าทำนะไม่รับว่ามีความสัมพันธ์กับสุนัขตัวนี้ นะกลับนะออกอุบายโกหกพระเจ้าปเสนทิโกศลว่าที่พระองค์เห็นนะมันเป็นเพียงแค่มุมเฉยๆนะถ้าสมัยนี้ก็เรียกว่ามุมกล้อง นะ มันเป็นแค่ภาพลวงตาถ้าใครขึ้นมาอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็จะเห็นแบบนี้แหละอยู่ข้างล่างหนูมาแล้วหนูเพ้นสาธุนะสาธุนะ เมื่อวานไป CJ นะหนูเพ้นนี่นะ <laughs> อาจารย์ก็ไม่รู้ด้วย CJ คืออะไรอนุโมทนานะบอกแล้วว่าห้างสรรพสินค้าว่าอย่างนั้นนะ <coughs> ทีนี้ พระนาง มัลลิกาเนี่ยก็โกหกพระเจ้าปเสนทิโกศลทั้งที่พระนางนี่มีความสัมพันธ์กับสุนัขจริงนะ แต่ว่าหลอกพระเจ้าปเสนทิโกศลว่าอุบายเนี่ย หม่อมฉันอยู่ข้างล่างเนี่ยพระองค์ยืนอยู่ข้างบนเนี่ยมองลงไปมันจะเป็นมุมนี้ ใครอยู่ข้างบนนี่ก็จะเห็นแบบนี้แหละ นะทีนี้ก็เลยออกอุบายให้ พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย ไม่งั้นพระองค์ลองไปดูสิลองเข้าไปในห้องน้ำดูสินะหม่อมฉันจะยืนอยู่ตรงนี้นะ พอพระเจ้าปเสนทิโกศลก็เชื่อในทางนะทำยากมากครับ คืออะไรเอ่ยนะ คือพระเจ้าปเสนทิโกศลนี่ก็เชื่อนะด้วยความว่าพระนางมัลลิกาเนี่ยเป็นคนดีเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคน ให้ทานรักษาศีลอยู่ตลอดเวลาข้อสอบ <coughs> ก็เลยเชื่อที่นางพูดนะก็ลงไปตรงที่เวทกุดีหรือว่าห้องน้ำนั่นแหละ ทีนี้พอออกมาปุ๊บเนี่ยพระนางมัลลิกาก็เอาใหญ่เลยล่ะทีนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ขณะที่พระองค์เสด็จเข้าไปเนี่ย นะ <coughs> หม่อมฉันเนี่ยเห็นพระองค์เนี่ยกำลังมีสัมพันธ์กับนางแพะอยู่ อันนี้พระอาจารย์พูดเรื่องอะไรคะ พูดเรื่องพระเจ้าปเสนทิโกศลกับพระนางมัลลิกานะ คือว่าจะพูดเรื่องความดีคนที่ทำความดีทำไมไปตกนรก นะ <coughs> พระนางมัลลิกาเนี่ยเป็นคนที่ถวายทานที่ยิ่งใหญ่ไม่เคยไปเรียนครับ ถวายทานที่ยิ่งใหญ่ไม่มีใครเสมอเหมือนมีอานิสงส์มาก นะ ทีนี้ด้วยความที่พระนางนี่โกหกพระเจ้าปเสนทิโกศลนั่นแหละ นะ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็เชื่อในนาง นะว่าเอ๊ะจริงเหรอเนี่ยคนมาอยู่ในห้องน้ำคนขึ้นไปข้างบนเนี่ย ตอนแรกหนูจะส่งของขวัญให้แต่ อาจารย์ไม่มีคนสอน ก็ ปีนี้ก็เอาใหม่นะปีหน้านี้ก็เอาใหม่นะปีหน้านี้ก็ ศึกษาไปเรื่อยนะคอย เก็บเล็กผสมน้อยนะดูทีละน้อยบ่อยๆนะเดี๋ยวก็จำได้ไปเองเดี๋ยวก็คุ้นชินไปเองนะ <coughs> นี่แหละพระนางมัลลิกานะเป็นคนให้ทานรักษาศีลอยู่ตลอดเวลา ให้ทานแต่พระเจ้าไม่มีใครเปรียบด้วย แต่ด้วยความที่พระนางนี่ไปโกหกพระเจ้าปเสนทิโกศล นางก็เกิดอาพาธ นะ เสียชีวิตนะสวรรคตนะ <coughs> พอสวรรคตเสร็จแล้วเนี่ย นะด้วยจิตของนางเนี่ยจิตของพระนางเนี่ย นะตอนที่ใกล้จะ เสียชีวิตเนี่ยตอนที่ใกล้จะสวรรคตเนี่ย จิตของนางไประลึกขึ้นได้ว่าบาปกรรมที่เคยกับทำพระเจ้าปเสนทิโกศลเอาไว้เนี่ย มันเกิดขึ้นมาตอนที่ใกล้จวนเจียนจะตายเนี่ยจิตก็เลยไปเกาะเอา ความเศร้าหมองตรงนั้นแหละที่เคยทำบาปกรรมเอาไว้เนี่ยไม่ได้นึกถึงบุญกุศลที่พระนางเคยทำนะเพราะว่าด้วยอำนาจแห่งวิบากกรรมนั่นแหละที่มันเกิดขึ้นเป็นคตินิมิตบ้างเป็นกรรมนิมิตเกิดขึ้นมานะพระอาจารย์อยู่กรุงเทพหรอคะ ตอนนี้อยู่กรุงเทพมหานครนะ ทีนี้พระนางก็ คิด นะ คิดถึงบาปกรรมที่เคยทำกับพระเจ้าปเสนทิโกศลก่อนที่พระนางจะสวรรคตไป นะ พอ ตายไปแล้วสวรรคตไปแล้วเนี่ย ด้วยกรรมที่โกหกพระเจ้าปเสนทิโกศลนั่นแหละ เลยทำให้นางเนี่ยไปตกนรกอเวจี นะไปตกนรกอเวจีแต่ก็ตกอยู่ไม่นานนะ ตกอยู่7 วันเท่านั้น นะ เพียงแต่ว่านะบุญกุศลที่พระนางทำมาเนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยให้นางหลุดพ้นจากอเวจีมหานรกได้ด้วยจิตที่นางไปเกาะเอานั่นแหละ นะตอนที่จวนเจียนใกล้จะตายเนี่ยไปเกาะเอาบาปกุศลที่ตนเองเคยทำไว้ก่อนเห็นไหมแม้จะทำความดียิ่งใหญ่ไว้ขนาดไหนแต่พอจวนเจียนใกล้จะตายเนี่ยนึกไม่ได้ นะนึกไม่ได้ ก็เป็นเหตุให้เกิดจิตไปเกาะเอาบาปกรรมที่เคยทำไว้นั่นแหละ ลงนรกไป7 วัน นะ ทีนี้พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย พระองค์ก็ เชื่อใน คุณงามความดีที่พระนางมัลลิกานี้กระทำมาตลอด นะ จึงไปเข้าเฝ้าทูลถามพระผู้มีพระภาค นะ หลังจากที่พระนางมัลลิกาเนี่ยสวรรคตแล้วเนี่ยพระเจ้าปเสนทิโกศลนี่ก็ไป เข้าเฝ้าพระเจ้า นะวันแรกนะอาจารย์อยู่วัดไหนอยู่วัดมหาธาตุนะท่าพระจันทร์ นะวันแรกก็ไปทูลถามว่าเอ๊ะพระนางมัลลิกาเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยไปเกิดตอนนี้ไป เกิดที่ไหนพระพุทธเจ้าข้านะ พระพุทธเจ้าก็ไม่ตอบ นะ วันแรกก็ไม่ตอบวันสองก็ไม่ตอบวันสามก็ไม่ตอบวันสี่ก็ไม่ตอบ วันที่ห้าก็ไม่ตอบเขตพระนครนะ วันที่หกก็ไปถามเหมือนเดิมวันที่เจ็ดก็ถามเหมือนเดิม นะจนล่วง เลย7 วันไปแล้ว นะ ทำไมพระเจ้าจึงไม่ตรัสบอกแก่พระเจ้าปเสนทิโกศล นะว่า พระนางมัลลิกาเนี่ยตกนรกนะ เพราะพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยเป็นคนที่มีความศรัทธา อย่างแน่วแน่ว่าคนทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ก็คือเห็นพระนางมัลลิกามาเนี่ยตลอดชีวิตพระชนชีพของพระองค์เนี่ยนางมีแต่ถวายทานนางมีแต่ <coughs> ทำความดีอยู่เสมอ ถ้าพุทธองค์บอกว่าเอ๊ะพระนางมัลลิกาตายไปแล้วไปตกนรกเนี่ยพระเจ้าปเสนทิโกศลก็จะ เกิดความหดหู่ท้อถอยว่าเอ๊ะคนทำดีทำไมต้องไปตกนรก นะ แล้วคนอื่นที่เหลือล่ะขนาดพระนางมัลลิกายังไปตกนรกเลยแล้วคนอื่นเนี่ย จะไปยังไง อันนี้นะเพราะพระศาสดารู้ว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยเป็นคนที่มีความเชื่อความศรัทธาเลื่อมใสมาก ในคุณงามความดีนะพระองค์จึงไม่ตรัส ทีนี้พอหลังจากพ้น7 วันไปพระนางมัลลิกาเนี่ย ด้วยหมดกรรมในนรกแล้ว7 วันเนี่ย ไปจุติบนสวรรค์ชั้นดุสิต นะไปจุติเป็นเทพบุตรบนสวรรค์ชั้นดุสิต พระพุทธองค์จึงตรัสแก่พระเจ้าปเสนทิโกศล ว่าอ้าวพอดีแล้วนะ มหาบพิตรนะที่มหาบพิตรถามอาตมามาตลอด4 วัน7 วันเนี่ย ว่าพระนางมัลลิกาเนี่ย ตายแล้วเนี่ยไป <coughs> บังเกิดในที่ไหน พระศาสดาก็ตรัส แก่พระเจ้าปเสนทิโกศลว่าพระนางมัลลิกาบัดนี้ พระนางเนี่ยเป็นผู้บังเกิดอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิต เป็นเทพบุตรมีวิมานอันวิจิตร มี เครื่องบริวารแวดล้อมอะไรมากมายต่างๆ <coughs> พระเจ้าปเสนทิโกศลได้ฟังอย่างนั้นก็มีความปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งว่าภรรยาของเราเนี่ย ทำความดีมาตลอดชีวิต นะ นี่สมพระเกียรติของพระนางแล้วนะตายไปแล้วก็ยังไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดุสิต นะแต่พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย ไม่ได้ฟังนะ ไม่ได้ฟังว่าพระนางเนี่ยตอนที่ตายแล้ว7 วันเนี่ยไปตกนรก นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเหตุว่า ทำไมคนที่ทำความดีมาตลอดชีวิตเนี่ย จึงสามารถที่จะไปตกนรกได้ เพราะเหตุนี้แหละ เพราะเหตุที่คิดถึงบาปกรรมที่ตนเคยทำมาแล้วใน อดีตนะจวนเจียนเวลาจวนเจียนใกล้จะตายเนี่ย มันก็จะมาปรากฏเป็นกรรมนิมิตบ้างเป็นคตินิมิตบ้าง นะ ถ้าคนไม่เคยฝึกนะไม่เคย นะฝึกจิตฝึกใจฝึกสมาธินะฝึก นะ อยู่กับปัจจุบันธรรมนะไม่เคยเรียนรู้ธรรมะของพระศาสดาเนี่ย ขนาดพระนางมัลลิกายังไม่สามารถที่จะหยุดยั้งได้เลยนะเพราะฉะนั้นจึงเป็นเหตุว่าทำไมเราต้องทำกุศลให้มากๆนะ เพราะเวลาจวนจะตายเนี่ยถ้าจิตของเรานึกถึงกุศลเนี่ย นะ คุณงามความดีทั้งหลายเนี่ยก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราไปเกิดในสุคติ นะแต่ถ้า เรา เนี่ยไม่ ทำคุณงามความดีแล้วเนี่ยเราจะระลึกได้มันก็เป็นเรื่องยาก นะตอนจวนเจียนใกล้จะตายจะมาระลึกถึงคุณงามความดี มันก็ระลึกไม่ได้ นะพอสุดท้ายจิตก็ไปเอา ความโลภความโกรธความหลงที่เคยทำมาแล้วด้วยอารมณ์นั้นเนี่ย ก็ชักนำให้ไปสู่อบายภูมินะ ไปเกิดในนรกบ้างไปเกิดในสวรรค์บ้าง ไปเกิดในนรกบ้างเป็นสัตว์เป็นเปรตเป็นอสุรกายบ้างนะ อันนี้แหละที่เป็นเหตุว่าคนที่ทำความดีทำไมจึงว่าตกนรกนะก็เพราะ คนที่ ยังมีกิเลสอยู่นั่นเอง นะคนที่ยังมีกิเลสอยู่ ยังไม่สามารถที่จะการันตีได้เพราะเรา เนื่องด้วยอำนาจกิเลสเนี่ยเวลาเราตายไปแล้วเราต้องไปสู่ภพอื่น นะ ตามคำถามที่ถามว่านะแล้วคนตายไปไปอยู่ไหนนั่นแหละ นะเมื่อเราละโลกนี้ไปแล้วนะ จิตไปก่อเอากุศลหรือบาป นั่นแหละก่อนที่เราตายไปเนี่ย สำคัญที่ว่าจิตของเราเนี่ยไปก่อเอากุศลหรืออกุศล กุศลก็คือบุญอกุศลก็คือบาปนะ บาปคืออะไรบาปคือความโลภความโกรธความหลงความกำหนัด ราคะโมหะทิฏฐิ มานะอะไรต่างๆเรียกว่าบาป นะ บุญคืออะไรสิ่งที่เราระลึกได้ นะ สิ่งที่เราระลึกได้เคยสวดมนต์ไหว้พระเคยรักษาศีลเคยถวายทาน นะเคยเจริญสมถกรรมฐานเคยเจริญสมาธิเคยเจริญวิปัสสนากรรมฐาน นะ เคย อยู่กับปัจจุบันเคยระลึกถึงธรรมของพุทธองค์ได้ นะอันนี้แหละเป็นสิ่งที่สำคัญเวลาเราจวนเจียนใกล้จะตาย ถ้าจิตของเราไปก่อเอากุศล ด้วยอำนาจ อกุศลนั่นแหละก็นำพาให้เราไป สู่ทุคติ นะเมื่อเราตายไปแล้วก็ไปสู่ทุคติ นะ ทุคติก็คือนรกเปรตอสุรกายแล้วก็สัตว์เดรัจฉาน นะ ส่วนสุคติก็คือโลกมนุษย์เป็นต้น นะมีมนุษย์มีสวรรค์มีพรหมโลก